แดงหัวเหลืองนี่ แมนศูนย์จุดห้าเดี๋ยวแมนแมน หลอดใหญ่รุ่นหลังรุ่นใหญ่รุ่นหลังนี่เฮ็ดหลอดใหญ่
ยืนยืนนะ
อันนั้นล่ะ มีมีแค่เพชรเพชรเพชรนาคาเพชรนาคาสองหลอด
คาเหรอเพชรนาคา
เพชรนาคาสีแดงหลอดใหญ่ ไอ้เพชรภาษีหลอดแดง
นี่ มีพอจะตามตัวให้ครับอยู่ที่
อืมเพชรภาษีหลอดแดงไอ้ไอ้นี่อันนี้เนี่ย
ม ม
ได้เลยได้
สมเด็จ
ที่เดียวกันเลย
แล้วพิจารณาให้เลือกจะเรียนกระโดนแห้ง
กำลังจะลงสนามแล้ว
แล้วหมอเจ็บแล้ว
ไม่ต้องโปรโมทให้เขาหรอกพี่เราเอาพี่เลย
ให้ไปจ้างให้หมอฉีดเลย อ่ะพี่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องคนเลี้ยงควายหน่อยครับในพื้นที่ โอเค เลี้ยงมาแล้วต้องรับ ต้อง เอ็กซ์ แอล ครับ โอกาสไม่ได้นะครับเพราะว่าอายุเกินนะ
มาแล้วครับรุ่นนี้ครับ
มาแล้วครับรุ่นสุดท้ายของการประกวดก่อนตัดสินการแชมป์เพราะฉะนั้นตอนนี้แกรนด์แชมป์แชมป์แต่ละรุ่น ควายเผือกหยกสยามเพศเมียนะลิลลี่เตรียมตัวครับเพศผู้เทพประธานมาวินและราชันเตรียมตัวครับ ควายดำกันไพริน ธิดาดาว เพศผู้นะฮะแสนเพชรเม็ดเงินและกรุงทน แล้วก็เมื่อกี้ครับ เตรียมตัวไว้เลยนะครับดาวจรัสฟ้า เตรียมตัวครับณรุ่นนี้ที่ได้แชมป์ นะครับ เรามาลุ้นรุ่นสุดท้ายว่าตัวไหนจะเข้าไปชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สี่ของสนามนี้และเป็นครั้งแรกในงานประเพณีอนุรักษ์ควายงามควายงาม
เจ้าสัวครับพ่อเจ้าสันแม่เข้าใหม่ครับปู่ป๋าปังแปดริ้วครับจากฮันนี่ฟาร์ม ปทุมธานีครับ
อันนี้ก็หลายแชมป์มาแล้ว
หมายเลขสองครับเพชรบุรพาครับ เพชรบุรพาครับ พ่อปังแปดริ้วครับแม่พารวยปู่ทองสุขครับจากบ้านริมน้ำฟาร์มควายไทยครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
อันนี้คือสายทองสุขมาเจอกันนะครับ เพราะว่าปางแปดริ้วก็พ่อของเจ้าสันนะครับ เจ้าสันปางแปดริ้วก็ลูกของเจ้าทองสุขนะครับ หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามครับช้างน้อยครับพ่อช้างอุดรแม่น้ำหนึ่งครับ
ช้างอุดรก็เป็นลูกของช้างอุทัยสายเจ้าดาวซีพีครับ
ครับ จากสติกเกอร์ฟาร์มครับจังหวัดชลบุรีครับ
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ครับเพชรทองดีครับพ่อทองใบ แม่คำอ้ายครับ ปู ปากกล้วยหนองบัวครับจากเพชรรักฟาร์มจังหวัดนครนายกครับ
นี่คือสายของเจ้ากล้วยหนองบัวนะครับ นะครับหมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้าครับเพชรภูผาครับพ่อปังแปดริ้วแม่ลุงทองครับปู่ทองสุขจากอปิงฟาร์ม จังหวัดปราจีนบุรีครับ
สายทองสุขเหมือนเดิมนะฮะหมายเลขหกครับ
หมายเลขหกครับเจ้าผาแดงครับ พ่อใหญ่ห้างงาครับปู่ทองสุขจากควายนาคาเฟ่ครับจังหวัดอุทัยธานีครับ
อันนี้ของหมวดวิทย์นะฮะจากอุทัยธานีมาเองครับ ต้องบอกว่าทุกตัวที่อยู่ข้างหน้าอดีตแชมป์และมีบางตัวอดีตการแชมป์ วันนี้ต้องมาชิงกันรุ่นนี้เพื่อที่จะคัดตัวที่ดีสุดรุ่นนี้เข้าไปชิงการแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับ เอาละครับสักครู่ครับ น่าจะตัดสินเลย น่าจะตัดสินเลย มีหกตัวครับเพราะฉะนั้น หยกสยามลิลลี่เทพประธานมาวินราชัน ควายเผือกนะครับ เตรียมหมัดนะครับ ควายดำ กันไพรินธิดาดาว แสนเพชร เม็ดเงินและภูมิพลเตรียมตัวควายไว้ครับดาวจรัสฟ้าเตรียมตัวควายไว้รอรุ่นนี้เราจะตัดสินทันทีครับฝั่งซ้ายเป็นเพศเมียครับฝั่งขวาเป็นเพศผู้ตัดสินในเวลาใกล้เคียงกัน ก็จะได้ ฤกษ์ในการรับถ้วยพระราชทานครับ ซึ่งเป็นถ้วยที่ ทรงเกียรติ แก่พี่น้องชาวควายทั้งแผ่นดินครับ เป็นถ้วยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ พระองค์ท่านถือว่าเป็น องค์อุปถัมภ์หลักหนึ่งของวงการควายนะครับพระองค์ท่านทรงสร้างโรงเรียนสอนควายที่การสอนการชีวิตอยู่ที่สระแก้ว จากตรงนี้ไปสระแก้ว สี่สิบ กิโล กิโลที่ สามสิบสี่ อยู่ขวามือไปดูได้อยู่ตรงนั้น โรงเรียนการสอนกสิวิทย์ นะครับ
ซึ่งถ้วยพระราชทานนะครับณสนามแห่งนี้นี่เป็นครั้งที่สี่นะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่านะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระราชทานถ้วยพระราชทานมา
ครับ ครับ
สำหรับกิจกรรมในการประกวดควาย ในครั้งนี้และครั้งที่ผ่านมาด้วยเช่นกันครับ
ซึ่งปีหน้า เนื่องจากว่าปีนี้เรามี ความต่อเนื่องเรื่องควายงานมาแล้ว
ครับ
ปีหน้าอาจจะต้องเพิ่มถ้วยพระราชทานควายงานด้วยหมายเลข หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองครับเจ้าเพชรบุรพาครับจากบ้านริมน้ำฟาร์มควายไฉะเชิงเทราครับ
รางวัลชมเชย อันดับที่หนึ่ง ได้แก่ควายหมายเลข หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามครับช้างน้อยครับจากสติ๊กเกอร์ฟาร์มจังหวัดชลบุรีครับ
รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สองหรือรางวัลที่สาม งานประเพณีอนุรักษ์ควายงานควายงามครั้งที่หนึ่งกบินทร์บุรีจังหวัด ปราจีนบุรีวันนี้ได้แก่ควายหมายเลข ควายหมายเลข หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งครับเจ้าสัวครับจากคันที่ฟาร์มจังหวัดปทุมธานีครับ
เอาละ เหลือสามตัวแต่ได้รางวัลสองตัว หนึ่งนั้นคือรางวัลชนะเลิศ ควายที่มีโอกาสชิงชัยสองตัวสุดท้ายตัวแรกคือควายหมายเลขสี่ครับเอามาข้างหน้าเลยครับ
หมายเลขสี่ครับเพชรทองดีครับจากเพชรรักฟาร์มนครนายกครับ
มาข้างหน้าเลยครับ เดินมาข้างหน้าครับ และอีกตัวหนึ่งที่ต้องเอามาชิงกัน ได้แก่ควายหมายเลขหกครับ
เจ้าผาแดงครับ จาก ควายนาคาเฟ่อุทัยธานีครับ
วันนี้ อุทัยกับ
นครนายกครับ
นครนายก เอาละครับ พี่น้องครับต้องสาวแล้วรุ่นนี้ ใครคิดว่าแชมป์วันนี้ จะเป็นควายหมายเลขสี่จากนครนายกขอเสียงปรบมือดังๆ สุดหล่อจากนครนายก จู หรือใครคิดว่าแชมป์วันนี้ มันคือหมายเลขหกจากอุทัยธานีครับขอเสียงดังๆ เอาแล้ว ถ้าจำไม่ผิด คนจูงทั้งสองคนนี้ ยังจูงควายยังไม่ได้แชมป์ทั้งตัวในวันนี้ และหนึ่งในนี้จะได้แชมป์รุ่นสุดท้ายแน่นอน เอาละครับ ผู้หญิงสุดสวยหรือผู้ชายสุดหล่อจะนำควายนำชื่อเสียงให้แก่จังหวัดตัวเอง รู้กันแล้วว่าเดี๋ยวนี้นะครับ นครนายกหรืออุทัยธานี รางวัลชนะเลิศ ควาย เผือกควายดำเพศผู้ อายุไม่เกินสี่ปีหกเดือน ในงานประเพณีอนุรักษ์ควายงานควายงามครั้งที่หนึ่ง อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีวันนี้ ได้แก่ควายมาจากจังหวัด
จังหวัดไหนครับ
ส่งเสียงให้เต็มที่ ตั้งคนได้ยิน ได้แก่ควายมาจากจังหวัด ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องชาวควายจากจังหวัด จังหวัด อุทัยธานีครับ
เจ้าผาแดงครับจากควายงามคาเฟ่อุทัยธานีครับและ ที่สองครับเจ้าเพชรทองดีครับจาก เพชรรักฟาร์มนครนายกครับขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลทุกตัวครับ
และเสียงสุดท้ายในรุ่นนี้ที่จะฝากความหล่อและความรู้ให้แก่พี่น้อง ได้แก่ ผู้อำนวยการอำนวยกวงทรัพย์ครับเรียนเชิญในเวทีครับ
ครับก็ขอกันถึงนาทีสุดท้ายจริงๆนะครับนะแสดงว่าเรารักกันจริงนะครับไม่ทอดทิ้งกันนะไม่ปล่อยให้กรรมการอยู่ในสนามแค่สามคนนะครับเราเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาและหวังว่ารอลุ้นแกรนด์แชมป์ทั้งเพศผู้เพศเมียนะครับเตรียมเสียงไว้นะครับนะเตรียมเสียงไว้นะครับอ่ะมาดูรุ่นนี้ก่อนนะครับก่อนที่ถึงแกรนด์แชมป์นะครับมาดู ในรุ่นนี้เป็นควายเพศผู้นะครับ มาดู หมายเลขสองก่อนนะครับหมายเลขสองครับ หมายเลขสองนะครับความสมบูรณ์ของร่างกายของเขาก็ดีความยาวความลึกลำตัวดีนะครับนะแต่ ในส่วนของการ นะครับรอทั้งคู่นะครับลักษณะทุกอย่างดี นะครับแมนพระเอกทั้งคู่นะครับแต่วันนี้นะครับวันนี้นะครับ รูปหล่อที่มีพุง กับรูปหล่อที่ smart นะครับนะอย่างเห็นตัวหมายเลข สี่นะครับ หล่อนะทุกคนเห็นว่าหล่อแต่มีพุงหน่อยหนึ่ง นะครับมีพุงออกมานะครับเป็นพุงกลางออกมานะครับตัวอื่นนะแต่ตัวอื่นโอเคแข็งแรงขาทุกอย่าง ลักษณะเขาลำคอนะครับดีนะครับ นะท้าย ดีนะความยาวโอเคเลยนะครับแต่วันนี้ที่ด้อยกว่าเขานิดเดียวก็คือความ smart ของร่างกายนะครับเป็นรูปหล่อที่มีพุงเนี่ยนะครับซึ่งจะสู้หมายเลขหกไม่ได้นะเขามาโปรมากวันนี้นะครับความกระชับของร่างกายของเขาค่อนข้างดีนะสัดส่วนร่างกายเต็มเป๊ะนะครับเขาไม่มีส่วนของพุงที่จะออกออกมาเพราะฉะนั้นต้องให้เขาเป็นที่หนึ่งไปนะครับส่วนหมายเลขสี่ก็เอาที่สองไปนะครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณท่านกรรมการครับ ท่านอาจารย์ที่ให้ความรู้นะครับข้อมูลต่างๆของควายแต่ละตัวครับ ในรุ่นนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมครับขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าครับคุณอาริญญาไมยกุศเป็นตัวแทนมอบรางวัลครับ หลังจาก